พบกับช่องของ Chang1994 นะครับ
โอ้โห
อื้อหือ
เออตลอดตลอด
พี่แฟนเลย
เออ
เอาจูจูให้จูก่อน
โอ้โห
อ๋อ
เนื้อเหี้ยอะไรวะอร่อยชิบหายเลย
ต้องชิมให้หมดนะครับ
ครับผม
อันนี้คือไก่นะครับผม เมื่อกี้กระดูกอ่อนไปแล้ว
เป็นแล้วครับ
อร่อยจนต้องตาตัง ตับตับตับ
อันนี้คือตับนะครับผม เขาทำเองนะ
เพียหมด
โอ้โห
อันนี้
เหมือน14 ครั้งเลยครับ
ทำไมครับ14ครับ
เหมือนที่ผมกินตับครั้งแรกเลยเอ้ย
นี่ เชียว
ได้ไงวะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการของเรานะ ซึ่งรายการเรานี่คือไม่ได้ทำมานานแล้วครับ กินไปคุยไปนะแต่ก่อนผมทำรายการนี้กับน้องเปิ้ลนะครับผมตอนนี้น้องเปิ้ลหายตัวไปแล้วครับ
ครับผม
ทำกับใครครับตัวนี้
ครับ
ทำกับ
นี่ครับ
พี่เคยฟ้านะครับ พี่เคยฟ้า
โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกนิดหน่อยนะเพราะว่าเพื่อนเราก็กำลังจะมานะครับผม
ครับผม
วันนี้ผมมีเมนูมาแนะนำนะครับผม
ครับ
นี่คือไก่หมักนะครับผม
ไก่หมัก
แต่ว่าอบกับเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเรียกเครื่องอะไรครับ
เครื่องเทศครับ
อ๋อเครื่องเทศนะครับผมดูครับ ดูครับเม็ดผักชีเต็มเลยนะครับผม
จะกินเกียมหน่อยนะครับไก่ตัวนี้
แล้วอันนี้ก็จะเป็น กระดูกอ่อน
ไฮไลท์ครับกระดูกอ่อนใต้น้ำนะครับ
ใช่ โอ้โหคือทำไมผมถึงไม่รู้ข้อมูลเพราะผมไม่ใช่คนทำนะครับ
ครับผม
แล้วอย่างสุดท้ายครับ
อันนี้ตับลาบตับนะครับ
ลาบตับนะครับผมโอ้
ดูนะครับ
ซึ่งเพื่อนผมคนนี้เขาชอบกินตับมากนะครับผม
ครับผม
เฮ้ยตับมึงกินยังไงวะ
ให้ใส่ปาก
อ๋อไม่ใช่ตับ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 ไม่ใช่นะ
ไม่มีอันนั้นมันของพี่เท่ง
โอ้โห ดูครับเมนูเราเยอะแยะมากมายครับดูลงมาครับ
ครับ นี่นะครับเมนูนะครับ
อันนี้ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวคนเขากำลังจะเอากับข้าวมาเสริมนะครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวยังไงถ้าของมาถึงแล้วเราถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ผักบุ้งไฟแดงมาแล้วนะครับผม
วิดีโออยู่ มันยุมหัวหนูโคตรเจ็บเลยอยู่บ้านอ่ะ
<coughs> ซึ่งตากล้องเราเป็นคนทำนะครับเป็นผักบุ้งไฟแดง
เจ
สไตล์ของจีนยูนานนะถูกต้องป่ะ
เจ
อ๋อโอเคคือพอดีพี่สาวผมกินเจนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่ที่ใครเป็นคนทอดครับ
ฉันทอดเองเจเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเจเหมือนกันนะครับผมโอ้คุณกินเจ
เจไม่ เจไม่ใช่เขาเรียกว่ามังสวิรัตินะ
อ๋อมังสวิรัติ
แต่อันนี้เราไม่กินนะจ๊ะเรากินแค่ผัก
อ๋อโอเค
อุ้ยพี่ฟางหนูถ่ายรูปให้ดูสวย
เพราะว่า พี่สาวผมเขาไปบนอะไรไว้ก็ไม่รู้นะครับก็เลย ไม่กล้ากินเนื้อกินหมูกินอะไรสักอย่างนะครับใช่
เดี๋ยวมันจะไม่ได้
อ๋อเหรอไม่ใช่ว่าบนให้หุ่นมันลดใช่ไหมไม่ใช่นะ
หัวเราะไม่ได้ บนให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวครูจะผอมลงมาเอง <laughs> ไม่ต้องห่วง
ไม่เกี่ยว เนี่ยว่าว่าแล้วหวยที่ว่าซื้อคือของลือใช่ไหม
ใช่12 ล้าน
โอเค
เป็นของอ้วนนะ อย่าไปพิมพ์
เมื่อกี้เราถ่ายกับข้าวไปหลายอย่างนะครับซึ่งอันนี้ก็เพิ่งมาเพิ่ม2อย่างนะ โหกับข้าว อันนี้อร่อยมากเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วนะฮะ อันนี้กระดูกอ่อนนะอร่อยมากเลย โอ้ช่างหึงอ่ะช่างหึง แสดงว่าเปื่อยนะ อร่อยมาก เชฟเรากำลังเล่นกับเด็กอยู่ครับ อร่อยมาก
ไม่มีหรอ
ไข่ที่ตัวเองทอดอร่อยไหมครับเจ๊
อร่อยมากเลยอ่ะ
เลย
ไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะเนี่ยแหละ สองอย่าง
เออ
ผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ไข่เด้
อันนี้กินทิปนะ
อ
กินทิปนะ
ใช่ นี่ต้องคิดว่านี่กำลังกินหูฉลามอยู่นะ
นี่ไง
ตะเกียบมีอันเดียวเองอ่ะมีแค่ข้าง
นะ
หูฉลามอร่อยมากเลย
เดียว
หูฉลามมาไข่ฉลามอ่ะ
อันนี้เป็ดปักกิ่งนะ อร่อยมาก
<laughs> เป็นปักกิ่ง
อร่อยมากจริง
ปากยังชาอยู่เลยอ่ะ
อันนี้คือหมูกรอบ
กินหมูกรอบนะครับ
ถ้ามันพูดได้นะแค่ตอบว่าดีใจมึงฮาเลยนะ
หมูกรอบอร่อยมาก
เดี๋ยวเราดูคนนี้หน่อย เน็ตไอดอลนะสมัยก่อนน่ะ
ใช่ไหม
กินข้าวเปล่าก็พร้อมได้นะคะ
ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ผอมได้โอ้
ปวดใจนะคะ
ใช่ป่ะ
ดูเขาสองคนครับไซส์ขนาดนี้นะ
สวยป่ะ สวยใช่ไหมตอนเนี้ย
95ค่ะ
<laughs>
อุ้ยลูกเอง
กูยังไม่ 70 โลเลย
ลูกไอ้หมูตกใจเสียงหัวเราะมึงกับไอ้หมูไอ้สัส
เลย
พวกมึงสองคนอ่ะเสียงดังมาก
อร่อย
อร่อยไหม
ทำ
มาทุกเสาร์เลยนะหมูนะ
อร่อยไข่เจียวเนี่ย
มาทุกเสาร์นะใกล้ปีใหม่ละ
เห็นไหม
ไข่เจียวอร่อยหน่อย ไม่ได้กินไข่เจียวนานกินแต่ไข่ดาว
ไข่ดาวมันจืดไงไข่เจียวมันจะแบบว่าต้องทอดให้มันแห้งๆอ่ะหมูอร่อย ทอดให้มันแห้งๆเลย
ทอดไปเลยฮะ ฮัตสุจิบา
四十八ไอ หาว่าไหมนะ
ไอ้เต๋าไม่กินข้าวเหรอทำไมดีจังเลยวะ
这还啥个牛牛鸡巴？
เสือการฟังเสือ
โอเคเดี๋ยวเราจะแนะนำช่องนะ
ทอดอยู่นี่
คือถ้าใครที่ชอบกิน ของนะครับผมชอบสายกินนะต้องไปดูช่องนี้นะ อันนี้คือช่องอะไรครับพี่สาวครับ
ช่องอะไรไม่รู้เห็นมันกินหำก็เลยเข้าไปดู
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็โดนแบนหรอกไอ้ไหนยังเขา
อะไรเราโปรโมทช่องเขาจะไปโดนแบนได้ยังไงล่ะครับ
เอาฟังที่ทำมาหักสักอ่ะ
ใช่ครับอันนี้คือช่องอะไรครับผมอ่านไม่ออกครับ
วางขวาครับ
อ่ะอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะสมัยแก พากิน พาแซบ
วันนะ
อะไรชื่อช่องอะไรไม่รู้สักอย่างนึงนะครับ คนกินก็น่ารักนะ
กินหำ
ถ้ากินอะไรอ่ะ
กินหำวัว
ใช่เหรอ
นี่ไง ใช่ไหมฟัง
เออ
ใช่หำวัวป่ะ
เออหางวัวโคขุน
แล้วท่านในชื่อช่องสมองอ่ะ
เนี่ยพากินพาแซ่บเนี่ย
อ๋อพากินพาแซ่บเหรอ
MP Channel
เริ่มแล้วหมูลูกมึงรีบยัดเลย
ไปดูนะถ้าใครเป็นสายกินนะครับผมผู้หญิงคนนี้น่ารักมากแล้วก็กินอะไรก็อร่อยไปหมดอ่ะ
เห็นคนสวยไม่ได้เลยนะไอ้คนสวยแล้วมองใหญ่เลยเหรอฮะ
ไม่ได้
อะไรมินซูอะไรบ้าเปล่าเขาจะซูบิน
โอ้
มินซูนู่นเสียป๊อปอยู่พาจูนู่น
ไปเรียกลูกชื่อลูกเขาผิดมินซูอ่ะ
ไม่ลงไป
ครับผมครับ วันนี้ไปทำอะไรมาครับปากทำไมแดงจัง หืม
ดูมูนมองปากกูยังชาอยู่
แต่ว่ากินเก่งอยู่นะขนาดชาก็
ช่างบอกว่า
ดู
ให้กินนะ
เอาของโคกว้าว
นะ ทำไงฮะกินใหม่กินใหม่ครับ
แดกนะ อากา
กินใหม่ครับ react ใหม่ครับ
แม่ แดกนะทิ้งขยะเลยใช่ไหม
อืม ถ้าสีไม่ลอกผมว่าน่าจะสวยอยู่นะ
อืมมันก็ต้อง
ถ้าแดงๆอย่าง
เออ
ว่า
นี้เนาะ
ถ้าแดงอย่างนี้ตลอดเขาก็ว่ากูเป็นปอบเดียว
อืม
เชอรี่บอย
ดีแล้วไอ้เต๋าวันนี้มึงเลี้ยงหลานดี
เพราะว่าช่องของ Chang1994 นะครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะไปโห
กับข้าวอร่อยครับ
ได้แต่อะไรครับ อืม
เหลือแต่กระดูกครับจริงๆมันก็เป็นกระดูกครับ
พี่ช้างหนูจะลงอันนี้ใน story นะ
จัดไปครับ
พี่ฟาน
รู้ไหน
เนี่ย
คุณต้องชิมฝีมือของคุณนะครับผม
เออ
อะไรเนี่ยทำไมปากแดงเงี้ยอะไรนั่นน่ะ
โอ้ขี้เมาครับ อือหือ
เออตลอดตลอด
ไหนกูไม่เห็นเลย
พี่ฟานดู
เออ
เอาจูให้จูก่อน
โอ้โห
อ๋อ
เนื้อเหี้ยอะไรวะอร่อยชิบหายเลย
<laughs>
ตัน
ง่วงแล้วหมูนอนไปกลับบ้านพ่อมันรอ
อร่อยจริง
ยำยำ
อยู่หนู
อือหือ
ยำ
แม่
แม่มันยังไม่อยากกลับนะ
กับข้าวที่คุณทำคุณต้องชิมให้หมดนะครับ
ครับผม
อันนี้คือไก่นะครับผมเมื่อกี้กระดูกอ่อนไปแล้ว
อ่าไม่เป็นไรง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วเหรอ
เป็นแล้วครับ
กลับบ้านไปนอนไป
อ
อร่อยืจนต้องส
ม
ไป
ตังอ่ะ
<laughs>
ไก่ไดโนเสาร์ไงว่าอร่อยชิบหายเลยหา
เออ เฮ้ยเหลืออีกตับครับคุณยังไม่ได้ชิมตับเลยครับ
พามันกลับบ้านไปนอน
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เรียน
นอนแล้วนอนแล้วเนี่ยดู
มันเล่นเมื่อยแล้ว
ตับ ปกติไม่ชอบกินตับนี้นะครับ
ชอบกินตับแบบไหนครับ
เดี๋ยวเวลามันตื่นมึงใส่ชุดให้มันยากเนี่ย
ตับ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 นะ
<laughs> อันนี้คือตับนะครับผมเขาทำเองนะ
หลับแล้วเบา
เพียหมด
ๆเบาๆ
โอ้โห
มันหลับแล้ว
อันนี้วัน
มันหลับแล้วเนี่ยเงียบ
เหมือน14 ครั้งเลยครับ
ทำไมครับ14ครับ
เหมือนที่ผมกินตับครั้งแรกเลยเอ้ย
นี่ เชียว
กินได้ไงวะ
<laughs> โอ้
หยอกๆก็หยอก
อืม
อะไรกินตับเลย
แล้วน้ำพริกอ่องคุณเป็นไงครับ
ๆอันนี้ทำมาหลายวันแล้วครับไม่ค่อยอร่อยแล้วครับ
เอาอะไรวันแล้วอ๋อไม่อร่อยแล้วนะ
แต่ว่าต้องกินให้หมดนะ
อืม เอาดูผักกินผักบุ้งของพี่สาวผมหน่อยครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยมีแต่วิญญาณผักบุ้งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยี
อ ลูกไอ้หมูนอนอยู่
แค่
แล้วก็
พามันกลับบ้านไอ้หมูไปเดี๋ยว
เว้นกระเทียมกับพริกไอ้ห่า
กระเทียมครับพี่
หัวมึงรออยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันร้อง
ไป
พามัน
สุบ้าอะไร
เฮ้ย
ปอ
แล้ว
完了完了
แล้วแล้ว แล้วแล้ว
完了，
ควายอะควายอะหนีไปสิเหรอ
ลงมา
没有了，
อ่า
หรืออะไรอยู่ไหน
不要了，
ถ้าเอาอีกไม่ได้กลับบ้าน
哎呀，这啤酒停啊！
不停不得了。
嗯，
不停。
โอ้ดูครับ อันนี้คือเหลือแต่วิญญาณแล้วนะครับผม
ไปกินน้ำมานะเดี๋ยวมึงเป็นโรคไต
ใส่เสื้อให้มัน เดี๋ยวมันตื่น
โอ้โห เป็นไงครับ เค็มเปล่าครับ
เหี้ยไอสัตว์ไม่หวงเครื่องน้ำทะเลมาทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย
น้ำทะเล
กูไปเอาที่แฮนำมาเนี่ยน้ำทะเลเนี่ย
อาดามันน้ำทะเลหมดแล้วอยู่นี่หมดแล้วไอ้เหี้ย
พี่ป้าบอกกูออกบ้านตั้งแต่เช้ากูยังไม่ได้เอ็นหลังเลยวันนี้
กำลังจะเด้งหัว
苦了他们。
ว่าจริงเหรอ
ดูสายตา
เพลงกำลังมันนะเพลงกำลังมัน ไปฟังกันนะครับ เพลงนี้มันมากนะครับของ Eminem แมนบอกเพื่อน
ได้ละ
Eminem
เหม็นมันมาก
เป็นแค่ติดเชื้อเข้าขั้น
โอเคครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมพอดีได้เจอกับเพื่อนๆเจอกับน้องๆพี่ๆนะครับผม ก็เลยมากินอะไรสังสรรค์กันนะครับผม โอเคครับ พวกผมก็จะเมาต่อแล้วนะครับ ไม่มีเวลาโม้แล้วนะครับ ผมทีนี้จะกินจริงจังแล้วครับผมไปครับ